นี่คือมีรถสั่ง เจ็บแน่นอนแต่ว่า
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับคนผู้น้อยเกือบร้อยโลพี่น้องคนพาทินพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับผม หลังจากที่เฮาบ่ได้ใครได้พ้อกันนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ไอ้โทรศัพท์ห้างพี่น้องอันกุ้งเป็นกุ้งกุ้งแม่น้ำอะพี่น้องเป็นกุ้งทะเล ครับกุ้งน้ำเค็มนะครับเนาะ ไอ้ที่ไปเฮาก็ต้องไปที่แต่เว้นที่เว้นเว้นเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าต้องไป มันสิมีวิธีการอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าเฮาสิไปบ้านเลยพี่น้อง มันต้องมีวิธีการว่าลุง
แม่น ต้องหา
<laughs> ตามเป็นกำลังใจคือเก่าเนาะครับเนาะ อะไรพี่น้องแล้วไปเจอกันอยู่พูดอะไรพี่น้องมองบ่อกุ้งเฮาสิไปบ้านพุ่นละมองคลองพุ่นละครับผม ดูเลย
กุ้งธรรมชาติ
กุ้งธรรมชาติครับ มองเก่าเฮาที่เคยไปหากินหาจากกันละห้อมๆพุ่นละ เดี๋ยวเฮาไปเจอกันที่พุ่นแล้วครับพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องต้องสักหลักไว้จังซี่ก่อนบ่ลุง
แม่น
นะครับ
นี่คือไม้ครับไม้ที่ว่า
เฮาสิหมายไว้ก่อนเขาจะมีผู้อื่นมาเขาเจ้าก็เห็นหลักเฮาเขาเจ้าก็สิบ่บ่อันนี้ติลุง นี่ครับพี่น้องหมายเฮาครับเนี่ยมันเป็นน้ำ น้ำเค็มพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้องเป็นวันอาทิตย์คนก็สิหลายแหน่จักหน่อยครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเพิ่นมาเห็นเฮาเฮาเฮ็ดหมายไว้แล้วเพิ่นก็สิเขาเจ้าก็สิบ่หว่านซ้ำกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับพี่น้องตอนนี้ก็เวลาเริ่มตะเวนเริ่มค่ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปลุงเฮีย ไปเฮียเฮา
นี่ครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อ
อ๋อนี่ครับเฮีย
ผสมสูตรครับเป็นเนื้ออาหารหมูนมกับไก่ไข่ครับผสมกัน
อ๋อ
แต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นว่าทางนี้ว่ามันมันละลายเร็วแต่อันเข้าเร็ว
อืม
มันบ่คือ บ่คือไก่แก่ไก่แก่มันบ่ใครเข้าแต่ว่ามันนานละลาย
เออ
แต่ว่าตัวนี้มันเข้าเร็วแต่ว่าอันละลายเร็ว
เออ เออ
แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับ
ครับเนี่ยครับสูตรเนี้ยเฮาตามที่พานเพิ่นบอกครับผม เดี๋ยวพี่น้องเฮามาเบิ่งกันพี่น้องวิธีการหว่านหลักที่เฮาซักไว้แหละพี่น้องนี่ พอพอจะเว้นอ่านี่ไม้เฮาที่เฮาซักไว้ครับ
นี่ไม้ครับไม้ นี่กับไม้นึงครับ
ครับพอจะเว้นมันสิซุ่มเหล้าเนี่ยจักหน่อยก็หกโมงกว่าๆสิเข้าทุ่มนึง นี่ครับเฮาก็สิ มาหว่านอาหารกันครับผม
ตอนนี้ก็คือ นี่ครับไม้ครับ
เออก้อนหินเลยวางไว้ตัวนี้ซักบ่ได้เด้
ครับ
<laughs> นี่ครับห้องว่านไหลบัดนี้ลุง นี่ครับเทียเทียหนึงเทียแล้วก็บอกนะ
ไม่ไม่นี่ครับไม่ไม่ใส่สอง กระบอกครับไม่ไม่
อ๋อนี่ครับดึกลงไปเลยพี่น้อง
ดึงลงไปเลยครับ
นี่นะครับเขาก็จำมองเขาวานเลยพี่น้องวานไว้นี่ครับ
นี่ครับสองกระบอกครับคือคือไม้คือก้อนหินครับ
นี่ สองสองกระบอก นี่ไม้เอาก้อนหินไม้ไว้
ครับ นี่คือ
<laughs> เออ
พอลองเราเขากับไปไปบ้านบ้านตามที่ ไม้เขาสักไว้
ไม่ อ่า แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็พามารุ่นทั้งพี่พี่น้องทั้งน้ำ นะครับทั้งน้ำในอย่างน้อยเจอกันอยู่ทั้งจันทบุรีคือเก่าพี่น้องหากินจันทบุรีหลังจากกลับบ้านไปสองสามมื้อนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาจักหน่อยเฮามาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ได้บาทแรก เนี่ยเฮียที่สิไปบ้านครับผม เฮียมือสมัง
แหแร่ครับ
<laughs> เฮียแรกเด้
แหแร่หายากแหดังนี่เอามาจากทั้งบ้านเขาครับหนองบัวลำพูครับ
น้องบัวลำพูนบ่
ครับ
มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ บาทแรกแหกมัน
ลูกอีสานครับเบิ่งด้วยครับ ไทยเมืองจันทน์ครับตึกแหเลี้ยงใต้ครับ
<laughs>
หายากครับ
หายากกันแล้ว
ครับไทยเมืองจันทน์ครับ
<coughs> นี่พี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับบาทแรกแหกมันพี่น้อง หลังจากที่เขาวานเงียไว้ประมาณ สามสิบนาที เขาต้องจำมองให้ดีพี่น้อง จวดโอ้ย
กำลังห้าวครับห้าวนิ่มๆครับ
พี่น้อง เอานิ่มๆเอานิ่มๆ
ห้าวนิ่มๆครับห้าวแบบบ้านเฮานะครับคนบ้านนอกครับบ้านนอกคอกนา
นี่พี่น้องวาดลงแล้วเขาก็ค่อยห้าวขึ้นมาครับค่อยดิ่งขึ้นมา
ครับห้าวขึ้นห้าวดึงขึ้นคอย
คือจังเขาวานป่านี่แหละพี่น้อง
ครับ
<laughs> แบบเดียวก็วานป่าครับ
นี่ครับกุ้งอะไร
เนี่ยโตมันพี่น้องมันเนี่ย
นี่ครับกุ้ง
นี่ครับโตมัน <laughs>
นี่ครับกุ้ง
เสียดายไหมตัวนี้ไหม
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
<laughs>
เบิ่งครับเบิ่ง บ่ได้เอาถังนั่นมาครับ
เอาเดี๋ยวถังมา
นี่เบิ่งเถอะ
โอ้
นี่ครับ
พี่น้องตัวกุ้งไหม
เบิ่ง
เฮียมึงตัวมันครับพี่น้อง
โอ้โห
<laughs> สุดยอดว่ะ
เพื่อ
บักไงเลย
นี่ดูเพื่อ
นี่
นี่ครับนี่
จะปิดไฟจะไว้
ฮะ
ปิดไฟจะไว้เออ ปิดเลยปิดเลย งานนี่แหละโอ้ยคักเป็นไห้พี่น้องเบิ่งรถ
นี่ครับ กุ้งครับบาทแรกครับบาทแรก
ตัวบักไง
มันนั่นเป็นแหสองเส้นครับมันโมแมนครับแม่บ้านเฮาก็สิไปสอนกุ้งเด้อตอนเด็กประมาณนี้แหละครับ
อืม
แต่อันนี้มามาอยู่จันทน์ครับมันเป็นเมี่ยงถดโลนั่นสัก
ฮะ
ตัว ตัวน้อยดีดอกบ่
นี่พี่น้อง โอ้สมควรได้พี่น้องบาทแรก
ตัวมัน
ตัวปูไอ้ตัวกุ้งเบิ่ง เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งตอนเอาเอาออกลง
สั่นจักหน่อย ว่ากองตุ้มกลมอยู่บนเดียวนี่ กุ้ง
เนี่ยพี่น้องเบิ่งรถ
เบิ่งดู
เบิ่งเลือดเลย
มันนี้เพิ่น
บ่ได้เอาซ้ำมาพี่น้องถ้าเอาซ้ำมาเฮายันยันยันนี่ดีทิ่มใส่ซ้ำเป๊ะเลย
อืมเบิ่งดู
เนี่ยโอ้ ตาแดงกี่คืองูพี่น้องเอ้ย
นี่ โอ้อยู่ครับโอ้อยู่เบิ่งพุ่น
อืมหากินนี่แหละครับพี่น้องวิธีการหากินหาอยาก
นี่แหละลูกอีสานครับ ลูกอีสานหากินแบบ
อืม
เอ้าถือฮอดปูครับ แต่ว่าดองมันซื่อๆครับดอง <laughs> ตัว มึงดูโอ้ยปูตายครับ
<laughs> ปูเน่าจ้ะนี่
โอ้ยเหม็นปานโอ้ยเอาทิมก่อน แต่ว่าเป็นหยังครับแต่ว่าเฮากุ้งครับมื้อนี้กุ้งแต่ว่าปูเพิ่นนี่ไปเข้าตุ้มครับมื้อนี้
ปูเน่าปูเน่า อืม ไปแล้วไปแล้ว
ไปซื้อไปซื้อ
<laughs> วุ่นวุ่นวุ่นเรื่องหลักเจ้าเรื่องหลังนี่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 
เฮ้ ดีดี
เนี่ย เนี่ยพี่น้องโตมันน่ะโอ้ยนะพี่น้อง
เบิ่ง เดี๋ยวว่าพี่บัดนี้
เอา
เพียเพียครับ
เนี่ยพี่น้องโอ้ยสุดยอดครับ
อืมเนาะ คอยไปได้ครับ
นี่พี่น้องเขาจะค่อยเก็บออกทีเลยพี่น้อง นี่
มือครับนี่ นี่ครับกุ้งสดๆครับ
โอ้ยโตครับเนี่ยโตมันน่ะ
เนี่ยครับตัวกุ้งกุ้งทะเลเลยครับพวกนี้
นี่เขาเขาไปเขาเจ้าไปขายเขาเจ้าก็ขายแพงอยู่รุ่นนี้ลุงสง
ครับเป็น ตัวนี้เป็นกุ้งขาวครับเป็นกุ้งขาวเขาครับ
อืม สุดยอดครับ
กุ้งขาวครับ
บาทแรกพี่น้องอันนี้บาทแรกแหกมันครับที่แรกมัน
ดู ผิดแต่ว่าเฮาเบิ่งดูเบิ่งดูเฮียงมาดู
บาทแรก โอ้ยเหี้ยกองลวกว่ะ
พูดอะ ดู
<laughs> เมื่อไหร่พี่น้องเอาแบะใส่มือเป็นเบิ่งเด้อ ป้าพี่น้องบาทนี่แม่มึงดู
ดูครับ
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
มามาครับมามามาก้อยเด้อครับ
นี่ตัวนี่ตัว ตัวใหญ่
มาก้อยเด้อมาก้อยเด้อกันครับมื้อนี้ บ่ต้องไปใช้ดอกมื้อนี้มามามา
สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่แหละครับ
นี่แหละครับ
หากินหาอยากพี่น้อง
ลูกอีสานบ้านเฮามัน
หาทั้งจันทบุรีนี่ก็สมบูรณ์เนาะลุงเนาะ
โอ้สุดยอดครับ
ว่าไปหาหยังก็ได้นั่นนะพี่น้อง
ขอแต่ว่าเฮา เฮามีความมุ่งมั่นครับจังหนึ่ง
อืม
เฮาเฮาก็เฮ็ดงานครับเฮ็ดงานเฮาก็ได้เงิน
เออยังมื้อ
เมื่อว่างนี่วันอาทิตย์ครับมื้อวันอาทิตย์
ครับมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์หยุดครับเป็นวันหยุดเท่ากับมาหากินหาอยากไงพี่น้อง
ครับผม ก็เลยจังซี่แหละครับลูก แม่นครับลูกอีสาน
นี่ครับมื้อนี้ทั้งสองเฮาก็คือเก่าแหละพี่น้องฝากไว้คือเก่าทั้งเพราะว่าเฮา
นี่เห็นบ่ มึงดูพุ่นน่ะ พูดอ่ะ มึงดู
เป็นวิอืม
ให้ให้ผู้รู้
อืม
เขามา
คอมเมนต์เบิ่งเนาะ
แม่นว่ามันเป็นกุ้งหยังผมคน
กุ้งหยังเนาะ แต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นกล้ามเด้เนี่ยมันเป็นกล้าม
มันเป็นกล้ามแต่ว่าผมว่าถ้ามันบ้านผมผมว่ามันกุ้งมันฝอยบ้านผมแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้มันมันมีมันมีกล้ามผมแต่ว่าตัวใหญ่
เออ
มึงดู
เออพี่น้องตัวใหญ่ครับผมเอาเปิดให้เพิ่นเบิ่งดูบาทแรกบาทเดียวพี่น้องเบิ่งดูบาทเดียวครับเนี่ยครับเนี่ย
เออตัวนี้ นี่ตัวใหญ่มึงดู
บาทเดียวเลยพี่น้องเนี่ยบาทเดียวครับ
โอ้ใส่ได้เลย
บาทเดียว <laughs> บาทแรกไปลงลองบาทสองด้วย
แม่
เนี่ยเออ
อู้นั่น ป๊าดว่าพุ่นน่ะ
ตัวใหญ่เลยกุ้งพุดอ่ะ <laughs> พี่น้องใสติงลิงเลย
ไป จากนี้เราเฮาเฮาสิพาไปบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยตัวนึงนี่นี่ตัวบักใหญ่เลยนี่
เพิ่นเด้อครับเด้อเฮาไปไปก้อยดึกมื้อนี่
ครับหลังจากเขาห่าวไปแล้วเขาก็เอาวาดลงอีกรอบนึงพี่น้อง มาครับมารุ่นบาทสามกันครับผม หลักที่สี่รอบสามครับ หมายที่สามเขาที่เขาวานไว้ วานเงียไว้พี่น้องตาแดงครึ่งๆว่าเดี๋ยวไป
เออมามามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง้ดูบัดนี้
โอ พี่น้องบาทนี่
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
พี่น้องบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เจ็บดีๆนี่หอบใส่อุ้งมือลองมึงดูตี ฟ้าดโถ่
โอ้ยพี่น้องบาทนี่พี่น้อง เจ้าก็ว่าบ่คือกันเมื่อกี้นี่
มันต่ำมากุ้งคนละดำมาสิบ่ขึ้นเด้อมันไปถิดก้อนหินยังว่าข่อยวนอยู่หั่นน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
ฟาดโถ่
เบิ่ง้โตดูพี่น้องมึง
มันอิหยังกันแน่นี่
ตบตบเลย
ป้าดโถ่
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเด้อ
นี่ พี่น้องเพียง
เก็บดีๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน ตัวน้อยเอาไปก่อนตี
อันนี้อันนี้วานเฮาหัวตะวานหัวหาลงไปรอบสองเลยพี่น้อง
นี่บ่ทันได้ไปฟังคุณบ่ได้ไปเลยไม้ทั้งหมดครับ
น้อง ไม้หัวตะวันมาวนอยู่นี่สองสามไม้ แต่ว่ามันก็เป็นหลุมเด้อพี่น้องหลุมใดที่มันมันเคยถือดีมันก็ถือดีนะ
ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่เป็นหลุมพี่น้องโอ้ยตัวนี้เลย
เบิ่งพี่น้องเด้อไปเบิ่งเด้อ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
นี่ดิ้นตบๆอยู่นี่เหี่ยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมื้อนี้มามามาก้อยเดือกำกัดครับอุ้ยตุ๋ย
ก็เด็กน้ำกันพี่น้องไอ้กุ้ง
เมื่อยเบิ่งดู
นี่
กุ้งสดๆจาก เอาให้พี่น้องคนเบิ่งคักๆเลย
เบิ่ง
นะครับ
<laughs> พี่น้องเบิ่งครับผมเนี่ย เนี่ยพี่น้องโอ้ยสุดยอดได้ดีว่ะ
นี่ก้อยได้เลยครับนี่นี่เท่านี้นะก้อยแบบ
เนี่ย
ไม่ต้องตำหลายได้มันมุน
เย็นมุนเนาะ
เออ
นี่พี่น้องโอ้ยโตกุ้งเลยพี่น้อง
มันเป็นไปได้ฉีกดีๆดิ ป๊าดบ่รู้พุ่น
นี่ตบๆเลยพี่น้อง เนี่ยเบิ่งด้วยเห็นว่านี่
พูดอ่ะ
อ่าโตใหญ่อีหลีพี่น้องโอ้ไปแล้วหุ่น
พูดอ่ะ เพียตัวหนึ่งเพียบ่รู้เพียหลายครับอยู่ในแหครับยังบ่ทันได้ออกมาพี่น้องเบิ่งอยู่นี่ เพียเบิ่งดูเพีย
สุดยอดอีหลีว่ะ ดอกนี้ไหม <laughs> ดอกนี้ไหม ลูกเจ้าว่าว่าถึงเหรอวานบ่ถึงเนาะ
พูดอ่ะ ครับ
โอ้ยพี่น้อง
เบิ่งดูเพีย
สุดยอดเลย
สดๆครับมามาครับมามามาเด้
<laughs>
เอาเอาใส่ก่อนครับเอาใส่ก่อนสิไปไม้ทั้งพุ่นครับฟังสะพานทั้งพุ่นก่อน
เนี่ย โอ้ติดหลายได้นี่บาดนี้ลุง โอ้ยตัวใหญ่ไหม
เจ้าคือบุกน้ำมานำบ่
เว้ยหูที่ เตรียมเนื้อควายมานำเนาะ
โอ้ยเงือดไหลขอยว่าที่พามาวันกุ้งข้างหน้าพูดมัน
อืม เสียดาย
กุลาดำบ่
เอาบาดเนี่ย
เพียเพีย
เพื่อเต็มจอมเลย บาดนี่คือ
ใส่ลงไป
คือหยาเถอะลุงพี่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 โตไงเลยพี่เฮ้ย
ใส่ เอาติมันขึ้นแล้วพี่เอาติ
โอ้ยพี่น้อง โอ้เฮาไว้โดนดิเพราะว่าเฮาไว้โดนดิ
แม่นอยู่สิว่าแห้งสิไปทนไว้
<laughs> ตัวน้อยๆมันหนีแล้วตัวน้อยๆมันหนี
ตัวใหญ่เขาที่หลังติ
แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่อีบ่เป็นเนาะ
โอ้ยก็แม่นว่ะ เขามันเขาธรรมดาครับเบิ่งผมเถเบิ่งกุ้งพันธุ์นี่ครับเพราะเป็นกุ้งทะเลสายพันธุ์โดยตรงครับ
อืม อืม
สิเบิ่งได้ครับมีสองตัวที่มันติดมา
อืม
พี่น้องก็สิรู้อยู่ว่ากุ้งสีนี่แล้วมันราคาใด เนี่ยครับสองตัวนี่ครับ
อืมพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งได้สิเบิ่งได้ มันเป็นกุ้งอีหยังครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งได้
แล้วพี่น้องคอมเมนต์มาบอกไงพี่น้อง
เนี่ย
สุปสาวเลเนาะ
เนี่ยกำลังปลดออกมานี่ครับนี่ตัวมันครับ ติดมาสองตัวครับ
มันคล้ายๆกุ้งอะที่เขาเจ้าเลี้ยงบ่
นี่ครับเนี่ยสองตัวครับเนี่ย
อืมพี่น้องเบิ่งดู
มันเป็นกุ้งโคลาดำครับเป็นกุ้งทะเลสายพันธุ์ของทะเลโดยตรงครับเนี่ย นี่ครับ
พี่น้องสิแหสดๆเลยพี่น้องดินทับตบๆๆอยู่
นี่ครับนี่นี่ พันธุ์โดยตรงครับนี่คือคือโคลาดำครับ
อืมน้องเบิ่งดู
นี่โคลาดำนี่ครับ เอาบานนี่มาเบิ่งกะโคลาดำสายพันธุ์ของเขาทะเลโดยตรงแล้ว
<laughs> ตึบมึง
เอามาเบิ่งสายพันธุ์หน่อยมันบัดนี่
เออหน่อยพี่น้องตาตาแดงจึงกึ่งจริงๆเจ้า
เอ๊ะนี่
ไปยังบอกแล้วว่าตาแดงจริงๆเจ้าว่าเจ้าบ่แม่นบ่แม่น มาปิดปิดไฟคมมันบ่เห็นเนี่ย
นี่ ฮะตี
อืม
ตี
เอา
นี่ครับเริ่มเจ็บกันแล้วครับบัดนี้
เจ็บบาดเนี่ย <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูขวานผมอย่างนี้ทั้งหลังเจ้าเบิ่งดูผู้ดัง <laughs> จะได้เดียว
ใช่ ตี
โอ้ยพี่น้องบาทนี่ถึกถึกหลายก็บาทแรกอีกลุง
แม่นบอก
เงี้ยน
อ๋อ
เออพี่น้องถือคักครับบาทเนี่ยมีตัวใหญ่เลย พุ่นน่ะ
โอ้ โทษนี่สายพันธุ์นี่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาไปเนี่ยว่าสายพันธุ์ใดเนี่ย
เนี่ยเบิ่งเลยเด้อ
เฮ้ยนี่แม่สายพันธุ์ที่ถามเพิ่นมานี่แม่
พุ่นน่ะ เออนี่พี่น้องอันนี้ตัวน้อยมันเนาะ
เนี่ย มันเป็นสายพันธุ์แบบมันตอนนี้ไข่เต็มท้องครับนี่
อืม
มันเป็นสายพันธุ์ใดนี่นี่มันนี่ นี่นี่ผมฮู้ว่าเป็นกุ้งขาวครับบางเที่ยวเข้าไปเป็นกุ้งโคลาดำนี่เป็นกุ้งขาวครับนี่
อืม
กุ้งขาวครับตอนนี้ติดลายครับกุ้งขาวครับตรงนี้
โอ้
เดี๋ยวผมจะเก็บผมจะเก็บให้เบิ่งถ้าจะเฝ้าท้ายขอยเก็บอีกคือดีก่อน
ยตัวใหญ่ เก็บเก็บ จริง
ผมเก็บไปหลายกว่านี้ก่อน
แล้วครับวิธีการที่เฮาไอ้
โอ้ไปเยอะมากเลยครับ
เอากุ้งเอาหยังนี่พี่น้องต้องเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องหันเฮามีแหเฮาก็ใส่แหจักเส้นครึ่งหรือว่าสองเส้นนะพี่น้องถ้าสองเส้นนี่ถึกตัวใหญ่ตัวน้อยก็สิรอดออกไป นี่ครับกุ้งหากินง่ายพี่น้องคุณพูดตัวนึงบักใหญ่พุ่นน่ะ
ใช่
เฮ้ย มันไปน้ำแหน่ะ
เอา ไปน้ำเฮียติ
อืม บักใหญ่เลยในตัวน่ะเนี่ย หากินหายากครับผมใหญ่
เดี๋ยวผมจะให้แฟนครับมันผมมันถืออีหลีตัวนี้ไหม
ตัวใหญ่เฮ้ยตัวนึง เฮ้ยมันมันมันบ่หลายเด้มันมันหน่อยๆเด้มันหลายเด้เพี่ <laughs> เจ้าบ่ทันเบิดเด้บักหลายเด้เนี่ยเอาใส่
เดี๋ยวเอาออกแค่ครึ่งก่อนเนาะครับเอาออกแค่ครึ่งก่อน ออกแค่ครึ่งก่อน เอา
<laughs>
ให้
สุดยอดดีๆว่ะ
คนพัดทินพากินว่าเที่ยว
หากินพาเฮ็ดครับผมเนี่ยเอาถือดู
เออพากินว่าเฮ็ดเอา เบิ่งด้วยเอา
เบิ่งครับพี่น้องบาท
ยังกุ้งครับ
นี่บ่บ่บ่พลาดมันบ่ลุง
ผมบ่พลาดครับ กุ้งกุลาดำ
<laughs> โอ้ยพี่น้องบักกุลาดำใหญ่ <laughs> โอ้โหเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
โอ้ดินแห้งก็เกี่ยว
อ้าวโธ่ นี่ว่าปลาข้อใหญ่นี่ครับ
ดินแห้งก็เยอะ
ท่านถือแหอยู่บ้านเขาเนี่ย
พี่น้องเบิ่งอยู่ครับตัวนี้ปาด
เมื่อ กุ้งกุลาดำครับ
บักใหญ่เลยที่ดินอยู่น้ำแหตุบๆเต็มๆอยู่
บักใหญ่ครับ เอา
เงยหยา โอ้ดอกนี้มันไปว่านไปติดอันนั้นเนาะ
ไปไปติดโขดหินครับว่าพอติดโขดหินนี่คักครับ
มันติดโกดหิน
มึงด้วย
เนี่ย
เนี่ยมึงครับ
ขนาดติดโกดหินพี่น้องเอ้ยแบบนี้
ขนาดติดโขดหิน
นี่เด้พี่น้องมึงดูนี่สองกำนี่ก็เท่าละสองกำสองกำเนาะ
นี่ครับ
เนี่ยมึงตัวกุ้งไว้
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
สุดยอด
กึบปุ่น ปุ่นเจ็บไปอีกเรื่อยๆครับ
เก็บไปเรื่อยๆครับ สอนสอนนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยพี่น้องวานเห่าได้พี่น้องวานเห่าได้เขาอ้อยไปแล้วเขาก็เห่าได้พี่น้องพุ่นน่ะตัวใหญ่ดิยุงยุงเนี่ยละหัวหัวสอดออกมา
อุปาโทบักใหญ่ตัวนี้
ใหญ่เลยพุ่นน่ะพี่น้อง
นะครับ
ได้เท่าละบาทละสี่ห้ากำพี่น้องนี่กำซ้ำนี่เนาะ เมืองเลือดตัวกุ้ง
ตะก้อยครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยนะพี่น้องมารุ่นบาทนี้ มีมีอยู่มีอยู่ตัวใหญ่นึงเนาะ
แม่นครับ
เห็นไหมตัวน้อยมันออกจากกล่องอันนั้นแล้วพี่น้องนี่ตัวกุ้งใหญ่เลย เดี๋ยว
เรียกกุ้งอูเลยครับตัวกุ้ง
มาเด้อ <coughs> พี่เพี่ตัวหนึ่งพี่สองตัวหนึ่ง คุ้มตัวใหญ่อยู่ <laughs> พี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง
นอนเรียน
เบิ่งเลยพี่น้องเนี่ยเบิ่งเลือดเนี่ยเนี่ยเทียละเทียนี่พี่น้อง
ไปแล้วเอามามา
จำบักใหญ่เบิ่งด้วยตัวนี้ อืมอุ้ยหยาหยาลุง
ปับ
สุดยอด
นะนะ
นี่ตัวหนึ่งนอน
อุ้ย
นอนเงย
กันมันนั่นติดเถอะยังว่าอั่น
ไม่แบบว่าเฮาเฮาอ้อยเฮาก็บ่ได้ลงไปเบิ่งเนาะลุงเนาะ
ครับว่า ตาเนาะ
ที่ยังให้เบิ่งกี้นี่ตาแดงครึ่งเด้นี่มันในน้ำ
ตาแดงครึ่ง
อืม
บักคักเอาสิให้เบิ่งตานี่เอาเอาเอาเบิ่งดูเอา
เบิ่งอยู่ดอกเบิ่งบาดนี้เบิ่งเด้อเด้อน่ะเอ้ยมันกุ้งหรือหยังปลาติ
เอากุ้งนี่สองตัวเนาะ
โดดขึ้นโดดในกล่อง
ไปแล้ว
เฮียบักใหญ่ใหญ่ตบๆดูดิเอ้ยน้องมันนี่แทบทีละกำนี่ทีละสามกำพี่น้องบาทนึงเนี่ยเฮาสิคัดเฮาคัดเอาแต่กุ้งกุ้งพี่น้องนี่ครับ
โอ้กำอยู่ ครับ
นี่นะกุ้ง
กุ้ง
นี่แต่ตัว
ปลาทำครับ
นี่สุดยอดเลยพี่น้องบักใหญ่
หายากครับ
เปิดแล้วพี่น้องไปครับพี่น้องกลับแล้วครับเดี๋ยว <coughs> ใจเบิ่งน้ำกันฮอดบ้านเราค่อยไปเบิ่งครับกุ้งครับมื้อนี้ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี มาวานกุ้งครับผมนะครับกลับแล้วครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
มัน มันนั่น
นั่งบังเนาะเขายืนบังเนาะ
เนี่ยอีกุ้งครับเนี่ย
แขก
กุ้งที่เขาได้มื้อนี้ครับ
เอาบ่เห็นนั่น
มีแต่บักใหญ่ๆเลย
คนรอนะ
เนี่ย
ขึ้นดูขึ้นขาไหม
เฮ้ย
ผมก็เป็นคน
อ่า
อีสานบ้านเฮานะครับพอมา
นี่ครับกุ้งเขาได้ครับผม
พอกลับมาจันทน์ก็เลยไปหาอีสานแบบบ้านๆมันนี่มันได้
มีมีแต่บักใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ครับเบิ่งดูเพีย
นะครับเบิ่งตัวกุ้ง
ได้มามื้อ มันบ่แม่นไปสอนบ้านเฮานะครับนี่เป็นกุ้งวานครับ
กุ้งวานครับพี่น้องนี่ครับ
อี
สดๆไปก้อยวะ
นี่ครับพี่น้องเป็นไรได้
นี่แม่กุหลาบดำแม่
อืม
เบิ่งดูนี่
นี่ครับ
นี่
สุดยอดเลยพี่น้อง
ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งกุกุหลาบดำพี่น้อง
นี่
เบิ่งดูนี่
เออ
ปา
นี่มื้อนี้
มีหลายตัวเด้อ
ดโถู
พานคิดว่าได้ไปเนี่ยพานคิดไปฉีดยา
ค่าฉีดยา
พานฉีดยาครับผมนี่ครับกุ้งวานมันน้ำขึ้นก่อนพี่น้องนี่หันบ่น้ำมาขึ้นเนาะลุงสงเนาะหากินหยังก็ได้กินในนั้นพี่น้องอยู่จันทบุรีอุดมสมบูรณ์ครับผม
เฮ้ยผ่านคิดไปหาหน่อไม้ด้วยล่ะ
นี่ครับ
อืม
นี่ก็ฝากติดตามกันด้วยครับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการ
แก้บ่
อ้อยกุ้งการดักกุ้งนะครับ การ
แบบนี้เนี่ย
ว่านกุ้งหรือทอดแหนะครับนี่ไปเบิ่งได้นะครับติดฝากคลิปนี้น้ำนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคือเก่าครับพี่น้องขอบคุณ
แบบนี้ ที่แรก
เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกท่านนะครับที่เขามาติดตามเป็นกำลังใจกัน
มัน
นะครับผม
บ่ทันกุ้งแล้วบาดนี้เพราะแกรู้ใจว่ากุ้ง <laughs> ไปบ้านถึงสามบาทนะ
เออ